กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็ทักทายสบายดียามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ฝนตกฮำมื้อนี้ อ้าโธ่ มื้อฝนตกรินพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
แม่ก็มาแต่ขายปลา จักได้จักแสนพี่น้อง ขายปลามื้อวานนี่แหละเนาะ จักได้เท่าใดดอกพี่น้องเอ้ย มันไปขายมื้อวานนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ตกแฮงๆ พี่น้องเอ้ย จนลูกเห็บตกเนาะ
โอ้ย ตกขาวจันทร์ผ่าน
ตกแฮงสมควรพี่น้องเอ้ย
เทิงลมพร้อม แล้วก็ตู้ตี้ตึมๆ
นี่พี่น้อง
390,000 พี่น้องเอ้ย
ได้ 390,000
แม่น
โอ้ พี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบเนาะ <coughs> เกือบฮอด 400,000 พี่น้องเอ้ย ถือว่าหมานๆ อยู่ มื้อนี้ก็ฝนตกริน ฝนตกฮำพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย เปียกเบิดทีบ น้ำย้อยสะๆ ฝนหักกะเซา ฝนตกลัดเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เมื่อคืนนี้ลูกเห็บก็ตกเนาะ เด้
ค่าน้ำมูกน้ำมันเท่าใด ค่าน้ำก้อนน้ำอุ่นน้ำก้อนเท่าใด
เบิ่งนำกัน อันนี้ก็ นี่ ขอนเห็ดเฮานี่ก็ ฝนตกแบบนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มมีจ่อมีหยังขึ้นมา ผักเฮาก็อยู่นี่เลย ผักบัวละพา อันนี้ต้นหมากนอด นี่ งอกมันพี่น้องเอ้ย หน่อหมากนอด โอ้ เห็ดเนาะ ออกอยู่ ออกได้ตลอดพี่น้อง ขอแต่ว่าฝนตกฮำเนาะ นี่ ฝนตกฮำมื้อหนึ่งสองมื้อนี่มันเห็นโผล่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ดอกมัน โอ้ย คักๆๆ พืชพันธุ์กะเริ่มป่งใบพี่น้องเอ้ย แถวเดิ่นแถวหยังนี่กะ หญ้าเริ่มเขียวเลยพี่น้องเอ้ย เดิ่นหลังบ้าน เขียวกุ้มๆ โอ้ หลังคากะ อ๋อ โทษจนหัว หลังคาจนปี้นพี่น้องเอ้ย โอ้ ถือว่าแฮงเติบเด้อพี่น้อง ทั้งฝนทั้งลมเมื่อคืนนี่ โอ้ หลังคาเฮือนน้อยของน้าไผ่นี่ก็จนปี้นจนเลิกพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ลมพัดลมเพพี่น้องเอ้ย โอ้ย คักๆ <laughs> ฝนตกแฮงคักเมื่อคืนนี่ บ่จักลมบ่จักฝน มื้อนี้ได้บ่าวเพิ่นก็ซ่อมแหพี่น้องเอ้ย ปลาเป้า ปลาปากกระเป้ากัดหลายพี่น้อง โอ้ เต้า แต่ละดัง แต่ละดังนี่ต้องเจอปลาปากกระเป้าหลายขนาดเลย กัดฮูหนึ่งจำอันนั้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ส่ำกำปั้นพู้น ต้นไม้ใบหญ้าพื้นเขียวแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วบาดจักหน่อยนี่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังแล้งอยู่ดอก แต่ว่าฝนตกฝนรินแบบนี้ มันก็ต้นไม้ใบหญ้ามันก็เริ่มซื่นเริ่มเขียวพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ เปียกคักอีหลีพี่น้องแถวนี้ก็ อันนี้ก็สิเป็นผัก ภาษาบ้านเฮาเอิ้นผักไสเนาะ ผักไส หรือว่าคันว่าสิเอิ้นแบบว่าฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นมะระพี่น้องเอ้ย ต้นมะระเนาะ โอ้ เต็มเบิดแถวนี้ แถวเฮือนเดิ่นที่ตาบ่าวนี่นะพี่น้อง หมากสีดากะกำลังเริ่มเป็นหมาก คักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนรินนี่ ต้นไม้ต้นหญ้ามันก็เกลี้ยงขาวสะอาดเนาะ <laughs> เกลี้ยง ใบเกลี้ยง เขียวอุ่มทุ่มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ คักๆๆ พี่น้องเอ้ย ฝนแฮงคักเมื่อคืนนี่เนาะ โอ้ ลูกหินอยู่นี่ก็ยังมีอยู่ทุกคนเลย หินที่เฮามาเทไว้เมื่อตอนก่อนนั่นแหละ นกหนูปูปีกมันกะดีใจฮ้องแซวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกใหม่ โอ้ สีดาง่ามสีดาก็จนหัก มาเบิ่งงัวก่อนพี่น้องเอ้ย นี่คุใส่น้ำงัว โอ้ ต้นสามสา หรือต้นพันสาพี่น้อง โอ้ มีแมงป่องช้าง โอ้ กบเขียดฮ้องออบๆ แอบๆ เด้อพี่น้องเอ้ย งัวกะเอามาผูกไว้นี่แหละพี่น้อง งัวแม่ลูกปล่อยไปแล้วเนาะทุกคน ปะไว้แต่งัวโตนี้ ปะไว้แต่งัวเถิก ปล่อยมันไป ย่านมันไปแล้ว ย่านมันไปเลยพี่น้องเอ้ย ย่านมันอันนั้นเนาะ ไปนำโตแม่แล้วมันไปเลยนะทุกคน ก็เลยบ่ได้ปล่อย กำลังกินหญ้า ฝนตกนี่ก็ โอ้ หญ้าก็เริ่มป่งเริ่มหยังนี่ เพิ่นก็สิมีหญ้ากินหลายกว่าเขาอยู่ดอกพี่น้อง เฟืองก็เปียกจะเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนพาใส่เนาะ แต่มันก็เปียกอยู่แถวข้างมันนั่นแหละทุกคนเลย ทางในกลางมันก็คือสิบ่เปียกดอก เพราะฝนพาใส่แถวบริเวณอันนี้ ข้าวนาแซงนาปังเขาเจ้าก็เริ่มเหลืองเริ่มสุกแล้ว โอ้ สุกเหลืองเต็มทุ่งเลยพี่น้อง จักตกแฮงบ่แฮง เบิ่งน้ำในไฮ่นานี่ก็ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ย น้ำหงกบเขียดฮ้องออกว่าแอบๆ อยู่ เบิ่งพี่น้อง ต้นไม้เฮือนเฮากะ ต้นหมากยม เอ็ดเนิ่งหักไปเบิดเลย ยังไคแต่ต้นม่วงพี่น้องเอ้ย เฮาตัดง่ามันออก ตัดกิ่งตัดง่ามันออกเนาะ คันซั่นนี่ โอ้ย ลงมาอีกนับบ่ถ้วนพี่น้องเอ้ย ตัดกิ่งตัดง่ามันออกเป็นพุ่มเต็มแล้วบัดนี้ บ่เห็นฮอดลำ เห็นแต่เป็นพุ่มพี่น้องเอ้ย <laughs> กิ่งง่ามันเฮาตัดออกหมดนะ บ่ให้มันอันนั้นหลายเนาะ บ่ให้มันง่าใหญ่หลาย เดี๋ยวมันหักใส่เฮือนพี่น้องเอ้ย ใบมันก็หล่นลงมาเต็มที่ แซวสาดแถวนี้ ง่านั่นก็ตัดออก ยังเหลือแต่ลำ มาบัดนี้เฒ่าแม่เพิ่นก็เฮ็ดปลาแห้งปลาย่างพี่น้อง เพิ่นสิตากปลาเนาะ
แม่น เฮ็ดปลาแห้งปลาย่างคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
สิตากปลาพี่น้องเอ้ย
คืนนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปลาแดกปลาร้าแน่ แต่ย่างแน่พี่น้อง
ปลาไปหาเมื่อวานเนี่ยแหละเนาะ ถือว่าได้อยู่พี่น้องเอ้ย โตใหญ่โตน้อย โตปลากดปลาขะแยง หลายพี่น้องเอ้ย ปลาขาวก็ได้ แม่เพิ่นก็สิตากเฮ็ดปลาแห้งปลาย่าง เพราะว่าออเดอร์เพิ่นก็สั่งมาอีกแล้วเนาะ ออเดอร์ผู้ใหญ่ใจดี ทางฝั่งไทยพู้นแหละ สั่งมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นโอนเงินมาให้แล้ว แต่ยังบ่ทันได้ส่งของไปให้เพิ่นเนาะ แต่ก็บ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย เฮาอยากให้มันได้คุณภาพ แบบว่าเฮาอยากให้มันได้ มันแห้งคักๆ ซะก่อนเนาะ เวลาเฮาส่งไปมันจั่งแบบ คันสิว่าไปแล้วหายห่วงพี่น้องเอ้ย
แม่น
รับประกันหายห่วง
อยากให้เน่าให้เสียพี่น้องเอ้ย
คันว่าอันนั้นแหละ แล้วหาคันว่ามันบ่แห้งคักแล้ว เวลาเฮาส่งไปจั่งนั้นมันก็สิมีกลิ่นอับกลิ่นหยัง โอ้ย บ่คักพี่น้องเอ้ย ต้องให้มันแห้งคักๆ ส่งไปแบบว่าเพิ่นว่าโอเคแหละครับ แบบนั้นคือว่าดีแหละพี่น้อง พอส่งไปแบบว่ากลิ่นมันอับบ่ หรือว่ามันเป็นหั้นเป็นนี่บ่ มีกลิ่นมีหยังบ่ โอ้ย บ่คัก เฮาต้องเอาแบบว่าเอาไปแบบมันโอเคเลย โอเค ดีพี่น้องเอ้ย แบบนั้น
ไข่ออกมามีกลิ่นหอมๆ พี่น้องเอ้ย
นี่ พ่อน้องวิวไปเยืองได้กบเขียดพี่น้องเอ้ย ได้เขียด
กบขายแล้วพี่น้อง
กบเอาไปขายแหละ
แม่น
อันนี้เป็นอึ่งอ่าง
เป็นเงิน 150,000
อึ่งอ่างก็ได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่
อันผัว อันลูกเขยยายแอลไปจับ ให้ไปจับ ใครได้หลายได้
อึ่งอ่าง นี่ พ่อน้องวิวเพิ่นไปจับได้เด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้เฮาบ่ได้ไปเนาะ เมื่อย ไปหาปลาพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ออก บ่ได้ไป ฝนก็ตกแฮงกะดิกะเดาะจนลูกเห็บตกพี่น้องเอ้ย
อ้าโธ่ ลมก็ลม ยังพักกระตูตึงตึงตึง พักกระตูใน
เสียดายแต่บ่ได้ไปเยืองกบเยืองอึ่งนำเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไปตึกแหนี่ก็เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย หว่านแหก็แม่นสิบ่หนักเนาะ
คันซะ โอ้ย ได้กบได้อึ่งมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ต้มอึ่ง ต้มอึ่งต้มเขียด เขียดโม่เนาะ กบพ่อน้องบิวเพิ่นเอาไปขายแล้วเรียบร้อยแล้ว
กบ 12 โต ได้เงิน 120,000
ถือว่าโอเค โอเคอยู่ เอาละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ลาไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลาย สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน นี่ปลาแห้งปลาย่างเฮากะ